สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบอนสีบอนสวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆ มาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูต้นแรกกันเลย ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าวังทอง บอนสีวังทองนะคะ กระดูกชัดมาก ลวดลายของกระดูกสวยงามนะคะ สีแดงเข้ม ดูชัดๆนะคะ ลวดลาย ริ้วลายบนใบก็ชัดมากนะคะ ต้นต่อไปนะคะ นี่เป็นลูกไม้ บอนเป็นบอนกาบนะคะ ใบก็จะมีกาบชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง ต้นนี้ก็นพเก้า เป็นบอนสีไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นนะคะ ในตู้นี้ ต้นโตเต็มวัยกันแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ สีโอรสนะคะ กระดูกแดง เป็นสีโอรส มีด่างๆเล็กๆ สวยงามค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าเจ้าของเขาได้ไปจดชื่อหรือยังนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นลูกไม้ ต้นนี้ม่วงมงคลนะคะ สีม่วง ใบใหม่เขาจะสีม่วง ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ สีแดงเข้มมาก ดูสีนะคะ แดงไปหมดเลย ต่อไปนะคะ ต้นนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ กัดสีทุกใบนะคะ ใบยอดน้องดูยุบยุบนะคะ สงสัยน่าจะออกดอก ใกล้จะออกดอก ส่วนต้นนี้ก็เป็นลูกไม้กาบนะคะ ต้นนี้หลวงราชเสน่หา นี่ก็ชายชนนะคะ ชายชน แดงสวยงามมาก รู้สึกกำลังแตกหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแล้วเล็กๆ ตอนนี้ก็เมืองเชียงใหม่นะคะ ใบกลมบล็อกเลย ตอนนี้ก็พัทยาต้นต่อไปนารีบูรพา และนั่นก็สาววารินนะคะ โตพร้อมผ่าแล้วทุกต้นนะคะ ดูดูไปจะมีแต่สีแดงๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนปลูกชอบสีแดง สีแดง สีชมพูสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีบอนสีมาฝากแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปหน้า ก็จะนำบอนสีสวยๆมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ